เหตุเกิดจากเสื้อผ้าเต็มตู้ไม่มีที่เก็บก็เลยไปจัดราวแขวนผ้าตัวนี้มา แล้วด้วยความที่ห้องเราค่อนข้างเล็กกว่าจะหาที่วางให้น้องได้ก็ต้องจัดใหม่ไปครึ่งห้องเลย ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงเลยแหละ แต่ดีนะราวแขวนผ้าตัวนี้เราไม่ต้องประกอบเองเพราะเขาประกอบมาให้แล้ว แค่แกะออกมาแล้วก็ใช้งานได้เลย ทางร้านก็คือห่อมาให้ดีมากๆ งานจริงเนี่ยไม่กองแกงนะทุกคนแข็งแรงมากๆ แกะเสร็จแล้วกางออกแล้วก็ใช้งานได้เลย ที่สำคัญนะน้องตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็สามารถพับเก็บได้ จริงๆเขามีแบบสองชั้นด้วยนะ แต่ว่าเราซื้อแบบชั้นเดียวมา ราคาก็น่ารักอยู่นะหลักร้อยเอง อย่างที่บอกว่าห้องเราค่อนข้างเล็กแบบเหลือพื้นที่วางให้น้องก็คือพอดีเป๊ะเลย ด้านล่างตรงนี้ก็สามารถวางกล่องเก็บของกล่องรองเท้าได้นะ น้องแข็งแรงดีนะรองรับน้ำหนักได้เยอะเลยแหละ และถ้าอยากคุมโทนความมินิมอลเสื้อผ้าที่เอามาแขวนก็ต้องคุมโทนสีด้วยนะ เสร็จแล้วก็จะได้มุมเก็บเสื้อผ้ามุมแต่งตัวน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ใครสนใจเราแปะไว้ในลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันหลังเราจะลองเอากระจกยาวมาวางข้างๆราวแขวน